Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 5 อันดับตัวละครที่ปั้นโคตรยากประจำเกม Genshin Impact กันนะฮะ เพราะตัวละครในเกมนี้เนี่ยบางตัวปั้นยาก บางตัวปั้นง่ายนะ เพราะว่าปั้นยากนิยามของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมันใช้ค่าสถานะหลายอย่าง แล้วก็ Artifact เกมนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นบ่อนนรกแค่ไหน กับการหา Artifact ที่มันมีออฟรองอ่ะที่ตัวละครเหล่านี้ต้องการนะไปลงผิดอันก็โอ้โหจบแล้ว แล้วบางตัวที่โอ้โหปั้นยากมากๆอาวุธนี่ก็ไม่ได้ใช้ได้หลากหลายด้วยนะก็ต้องใช้อาวุธที่เป็นประจำตัวซะหน่อยด้วย บางคนฟาร์มมาเป็นปีเนี่ยยังหาออฟ artifact ที่มัน perfect เนี่ยไม่เจอเลย บางคนนี่โอ้โหบวก0ชิ้นนี้ดีแน่นอน แต่พอบวก 20 แล้วปุ๊บไปลง defense หมดร้องไห้นะฮะ แล้วตัวละครในคลิปนี้เนี่ยเราก็รวบรวมมากับตัวที่ต้องการ sub stat หลายอย่างมากๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ ID ของคุณเนี่ยปั้นตัวละครเหล่านี้เนี่ยแบบ full เต็มๆเนี่ยกี่ตัวแล้วมาดูกันนะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคยแล้วฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play ไว้ด้วย ถ้ายังไม่ได้กดกันนะ แล้วก็สุดท้าย ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Lucky Coin Season 3 เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนบนรถครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 กันดีกว่านะ เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะของตัวละครในยุคต้นๆของเกมที่มันเริ่มมีความปั้นหลายอย่างเข้ามา นั่นคือ Ganyu นั่นเองนะ Ganyu เนี่ยตอนที่ตัวออกมาใหม่ๆ patch 1.2 เนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะโกงมากๆ damage แรงมากนะ แบบชาร์จยิงน้ำแข็งอะเล่นกับปริยาละลาย damage ขึ้นเป็นแสน เป็นแสนสมัยนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วหลายตัวก็ทำได้ แต่สมัยนั้นน่ะแทบไม่มีเลยนะตัวไหนที่ได้ขนาดนั้นนะ แต่กว่าจะชาร์จยิงได้ดอกเป็นแสนมันก็แลกมากับการปั้นและการหา artifact ที่หาโคตรยาก นั่นคือเซต Wanderer's Trove นั่นเองนะ ต้องบอกอีกแล้วว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเซตเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหมันง่ายขึ้นเยอะเพราะอะไร ID ที่เล่นมานานๆแล้วอะมีเซตนี้เป็นหลายร้อยชิ้นน่ะมันได้จากพวกบอสตลอดไง แต่สมัยนั้นน่ะเปิดใหม่ๆอะเซตเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะนะ มันหาได้จาก 3 แหล่งด้วยกัน 1 คือจากบอสรายสัปดาห์นะและระดับโลกต้องสูงนิดนึงด้วย แหล่งที่ 2 คือบอสธรรมดา และแหล่งที่3เนี่ยคือกล่องเก็บของศักดิ์สิทธิ์แห่งห้วงลึกระดับ1แปลว่าอะไรแปลว่าเซตเนี่ยของ Ganyu เนี่ย มันไม่ได้ลงดันฟาร์มปกตินะมันต้องฟาร์มบอสไง ถึงบอกว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะง่ายถ้า ID ที่ได้มานานๆเพราะเราฟาร์มบอสมาเยอะแล้วมันจะมีเซตพวกเนี้ย โดยไม่รู้ตัวเวลาเราฟาร์มให้ตัวอื่น แต่ว่าเกมเปิดอะแล้วอยากได้เซตเนี่ยมันก็ต้องมานั่งลงบอสซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าของที่บอส drop มันจะได้ใช้หรือเปล่านะแค่นี้ก็ว่ายากแล้วนะ และค่า stat ที่ Ganyu ต้องการเนี่ยก็หายากพอกันถามว่า Ganyu ต้องการอะไรบ้าง 1 ก็คือ crit rate นั่นเองนะโอเคมีพรสวรรค์บวกอัตรา crit นิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องการอัตรา crit ประมาณสัก 60-70% อยู่ดี เพราะว่าด้วยการที่ธนูน้ำแข็งมันฮิตน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสติด crit จำเป็นมากเพราะถ้าไม่ติด crit damage หายไปเยอะมากๆนะฮะแล้วก็2โอเค crit damage ยังไงก็ต้องการอยู่แล้ว อันนี้ดีหน่อยที่ Ganyu เป็นตัวละครที่เติบโตเป็นความแรง crit นะก็อ่ะมีพื้นฐานอยู่ประมาณนึงแต่ก็คือยิ่งเยอะยิ่งดี attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้ามีก็ดีอยู่แล้วถูกไหมและค่าที่ 4 ที่สมัยนั้นนะมันยังไม่ค่อยมีตัวต้องการค่านี้คือ Elemental Mastery นะ EM นั่นเอง เพราะว่าเล่นกับทีมละลายไง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ค่านี้ด้วยนะจะปล่อยเลยก็ไม่ได้นะคือเนี่ยแค่ sub stat เนี่ยก็เริ่มหลายอย่างแล้ว attack เปอร์เซ็นต์ก็ต้องเอา ทีเนี้ยสิ่งที่ทำให้ Ganyu ปั้นยากขึ้นอีกนิดหน่อยคืออาวุธประจำตัวอีกนะก็คือเอมอสโบนั่นเอง ปกติเนี่ยอาวุธประจำตัวละครใน patch หลังๆที่เขาอยากให้เราปั้นได้ง่ายมันจะเป็น cri นะแต่ของ Ganyu เนี่ยเอมอสมันดันเป็น attack เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปั้นยากไปอีกเพราะมันไม่ได้ช่วยเรื่องแบบอัตราส่วน cri เลยนะฮะหลังๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ดีขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าไอ เวลาผ่านไปเอเซตวันเดอร์มันฟาร์มง่ายขึ้น มีเซต artifact ใหม่เยอะขึ้น แล้วก็มีไอระบบย่อยย่อยของอะย่อย artifact 5ดาวทำเป็นเซตวันเดอร์ก็ได้ แล้วอาวุธเนี่ยมันก็มีอันที่ดีกว่าประจำตัวเอมอสหลายชิ้นออกมา เช่น ธนูประจำตัวลีเน่นะ The First Great Magic หรืออคอสมูลคราของเยหลันหรือ Polar Star อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย Ganyu ปั้นง่ายขึ้นเยอะแล้ว แต่ก็แลกกับการที่แอบจะตก meta ไปแล้ว <laughs> นั่นแหละก็เป็นอันดับ 5 ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ อันดับ 4 ครับผมเราก็ต้องขอยกให้ Eula นะตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งสายกายภาพ 5 ดาวเพียงตัวเดียวในเกมถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีตัวสายกายภาพเพิ่มมาอีกเลยนะ Eula เนี่ยถือว่าปั้นยากมากตัวหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะเป็นตัวที่ damage ก้อนใหญ่ที่สุดมาจากถ้าไม่ตายที่หลังจากเก็บ stack ไปแป๊บหนึ่งแล้วมันมาฮิตเดียวแบบใหญ่เวอร์เวอร์นะ เพราะฉะนั้น cri rate ต้องการสุดๆ อย่างน้อย 70%เพราะไอฮิตนั้นอ่ะมันไม่ cri ขึ้นมาเนี่ยร้องไห้นะร้องไห้มากกว่า Ganyu อีกนะ อันนี้เราพูดถึง in case เราอยากจะปั้น Eula นะ ผมต้องบอกก่อนว่าสมัยนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใครปั้น Eula แล้วแต่ว่าโอเค พูดถึงสมัยก่อนที่ Eula ออกมาใหม่ๆ มันก็คือเงื่อนไขเดียวกันถูกไหม คือบางทีนะ สมมุติเล่น Eula ลง abyss ใช่ไหม ถ้าไม่ตายไม่ติด cri นี่แทบจะกดรีห้องได้เลยนะ แบบโหบวกเวลาไปเยอะเลยอะเพราะต้องมานั่งวน loop ใหม่นะทีเนี้ยแน่นอนอะ cri rate ถึงแล้ว แต่ถ้า cri rate 100 cri damage 50ก็ไม่แรงอีก ก็ต้องทำ cri damage อีกถูกไหม attack ก็ต้องทำอยู่แล้วนะ และอีกค่าหนึ่งครับ อีกค่าหนึ่งที่ Eula ต้องทำด้วย ไม่ใช่แค่ 3 ค่านี้นะ นั่นคือ Energy Recharge นั่นเองนะรีพลังงาน เพราะถ้าไม่ตาย Eula เป็นแหล่ง damage หลัก แต่ว่าตัว Eula เองไม่ได้รีไวขนาดนั้นแถมใช้พลังงานถึง 80 หน่วยด้วยถ้าไม่ตายเนี่ย เพราะฉะนั้นค่ารีพลังงานน่ะเขาว่ากันว่าต้องทำให้ถึง 180 เยอะโคตรสำหรับตัว damage หลักที่ต้องรีพลังงานได้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วตัวละครในทีมบางทีต้องถือฟาวเนี่ยช่วยด้วยอีก แล้วบางทีถึงกับขั้นบางคนใช้นาฬิกาฟื้นพลังงานเลยอะ คือยอม attack เปอร์เซ็นต์น้อยลงมาเยอะเลยเพื่อแลกกับการที่ulti ได้บ่อยขึ้นนะ เพราะ skill ธาตุมัน gen พลังงานได้น้อยนิดเหลือเกิน หนักข้อสุดๆ แล้วไม่เพียงแค่นั้น อาวุธประจำตัวไม่ช่วยเลย คืออาวุธประจำตัว Eula นะ ขอ cri rate cri damage ก็ได้ หรืออย่างน้อยรีพลังงานอาจจะดีเหมือนกันนะด้านเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ กลัวไม่รู้แหละ กลัวไม่รู้ว่าดาบนี้ของ Eula นะ <laughs> โคตรเศร้า คือถ้าสังเกตนะหลังๆเนี่ยอาวุธประจำตัวละครนะไม่มีอีกแล้วนะ ใช้คำนี้เลยนะ ไม่มีอีกแล้วที่เป็นโบนัสความเสียหายนะ ส่วนใหญ่เป็น cri rate cri damage แทบล้วนๆเลยหรือไม่ก็อย่างมากก็ HP หรืออะไรแนวๆนั้นน่ะ Eula ก็เลยปั้นยากสุดๆไปเลยนะ แถมออฟรองนี่ให้โบนัสความเสียหายกายภาพนิดเดียวด้วยนะ <laughs> คือเนี่ยนอกจากว่าโห Eula เป็นตัวละครที่ศูนย์รวมแห่งการพร่ำบ่นได้เลย คือได้หลายอย่างมากนะ ทั้ง ulti hit เดียว ทั้งกายภาพไม่มีตัวอวยแล้ว ทั้งเรื่องอาวุธประจำตัวอย่างเงี้ยทั้งเรื่องพลังงานอย่างเงี้ย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันบวกรวมกันทำให้ Eula นี่อยู่ในตำแหน่งที่ยับสุดๆทุกวันนี้เลยนะเศร้าจริงๆยิ่งพูดยิ่งเศร้า มาที่อันดับที่ 3 กันบ้างของคลิปนี้นะ ก็ขอยกให้ Alhaitham หรือพี่แต้มของเรานั่นเองนะตัว damage ธาตุไม้ที่เน้นในการทำปฏิกิริยาเป็นหลักนะฮะพี่แต้มเนี่ยต่างกับ2ตัวบนตรงที่ว่าปัจจุบันนี้ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะ Ganyu กับ Eula นี่ไม่ค่อยแล้วก็จะหายไปแล้วแต่ความเก่งขนาดนี้ก็แลกการที่พี่แต้มก็ต้องใช้หลายค่าเหมือนกันนะพี่แต้มเหมือนเอาด้านบนมาฟิวชั่นกันนะเพราะเอาหมดทุกค่าเลยนะ <laughs> พี่แต้มเนี่ยต้องการทุกอย่างนะฮะ crit rate crit damage attack เปอร์เซ็นต์ elemental mastery และ energy recharge อีก <laughs> คือมันต้องรี ulti บ่อยเหมือนกันไงเพื่อเอาเสกกระจกอะแต่พี่แต้มเนี่ยเขายังช่วยอย่างหนึ่งคือ อาวุธประจำตัวเนี่ยมี cri มาช่วยนะมีค่า cri มาช่วยที่เหลือเนี่ยก็เอาจาก artifact ก็ได้แต่คือถ้าเราอยากจะให้พี่แต้มเราฟูๆเราก็ต้องดันทุกค่าให้มันสูงมากเลยนะ แบบ crit rate crit damage EM ER นี่ ER นี่สำคัญมากนะการวน ulti อ่ะ140โบต้องมีนะแล้วก็ Attack ก็ต้องมีประมาณนึงด้วยก็ค่อนข้างนรกเหมือนกันสำหรับสายแบบ perfectionist อาจจะจัดเต็มนะ มีอาวุธประจำก็ว่าแบบเฮ้ยท้าทายแล้วถ้าไม่มีอาวุธประจำด้วยเนี่ยโอ้โหการทำอัตรา crit ให้มันสูงเนี่ยถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวนะ ไม่ง่ายเลยนะถ้าใช้ดาบบวก EM อ่ะ ก็ต้องไปหาดาบคนอื่นที่มันมี crit damage ให้อย่างเช่นดาบอายากะเงี้ยพอไหวแต่เป็นตัวที่อย่างน้อยถ้าฟาร์มมาแล้วเนี่ยก็การันตีว่าคุ้มค่าแน่นอนนะแบกมันจะได้ถึง patch ปัจจุบันนะ มาถึงอันดับที่2นะครับนั่นคือ Xiangling นั่นเองนะผมมั่นใจว่าตัวนี้หลายคนเห็นด้วยแน่นอนนะ ตัวละคร4ดาวเพียงตัวเดียวในคลิปนี้ความเก่งระดับ5ดาวความปั้นยากระดับ6ดาว <laughs> เพราะ Xiangling เป็นตัวละครที่เน้นใช้ท่าไม้ตายเป็นหลักเพราะฉะนั้น stat แรกที่ Xiangling ต้องการคือการรีพลังงานนั่นเองซึ่ง Xiangling เนี่ยมันยากกว่าพี่แต้มยากกว่า Eula ตัวละคร damage ทั่วไปเนี่ยถ้าจะปั้น ER เนี่ยก็ต้องการสัก130 140% แต่ Xiangling เนี่ยแค่140มันไม่มีวันพอเลย Xiangling ต้องการไปถึงน่าจะสัก 200% เลยนะ โอเครีพลังงานเยอะมากก็ต้องแลกกับอะไรก็ต้องแลกกับสาย damage ทั้งหมดก็คือ crit rate กับ crit damage นั่นเองคือสุดท้ายเนี่ย Xiangling เนี่ยถ้าอยากเอารีพลังงานให้มันทันตลอดเนี่ย คือมันก็ต้องเสียสละ damage ไปมากมายนะเช่นหอกที่ดีก็คือ The Cash อะไรเงี้ย Favonius อะไรเงี้ย ออฟรองออฟหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นฟื้นพลังงานหมดเลยก็จะสูญเสียค่า crit ไปซึ่งก็ต้องไปหาจาก artifact หมดเลย การทำ crit rate crit damage แบบสูงๆหน่อยเช่นแบบ70 140เงี้ยยากสุดๆนะ ไม่เพียงแค่นั้น attack ก็อยากได้ถูกไหม ชำนาญท่าก็อยากได้เนื่องจาก Xiangling เนี่ยเล่นยังไงก็เล่นสายทำปริยาอยู่แล้วนะและเหยเงี้ยต้องมีอยู่แล้วนะ ก็ต้องมีอย่างน้อยสัก100 200อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเหมือนลอกพี่แต้มมาเลยนะ crit rate crit damage EM ER attack เปอร์เซ็นต์แต่ ER มันเยอะกว่าเยอะไง ER มัน200ขึ้นเลยอ่ะ เอาจริงนะ200บางทียังไม่ทันเลยอ่ะต้อง250อะไรเงี้ยตัว5ดาวชัดๆนะก็ไม่แปลกใจที่จนถึงหลายคนตอนนี้เนี่ยก็ยังปั้น Xiangling ได้ไม่ full เลย บางคนก็โอเค ยอมแล้วล่ะเอาเน้น ER เวอร์ๆไปแต่ว่าเบาๆหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้เลยนะ Xiangling อ่ะ มาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับคือเนี่ยตั้งแต่พี่แต้มขึ้นมาเนี่ยมันปั้นยากตรงที่ว่ามันใช้ทุกค่านั่นแหละใช่ไหม cri rate crit damage EM ER Attack เปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช้แค่ HP กับ Defense ที่มันเป็นเหมือนค่าสถานะตั้งรับถูกไหม เพราะฉะนั้นความยากมันก็เรียงลำดับตามปริมาณที่ต้องใช้อ่ะพี่แต้มก็ใช้ ER 100ต้นๆ Xiangling ก็ใช้ประมาณ 200 แต่มีตัวละครตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อว่าปั้นยากสุดในเกมนะเพราะ ER เนี่ย Energy Recharge เนี่ยใช้เยอะกว่า Xiangling อีกและ จะแลกอะไอ้ cri rate crit damage ก็ไม่ได้นั่นคือ Raiden Shogun นั่นเองนะเขาว่ากันว่านะตำนานเล่าว่านะจนถึงปัจจุบันนี้ไรเดนออกมา3ปีกว่าแล้วบางคนยังปั้นไม่จบเลย <laughs> ยังฟาร์มเซต emblem อยู่เลยนะ เพราะนี่แหละไรเดนต้องการทุกอย่างนะคือไอ้สมมติ Xiangling ใน cri rate 40 crit damage 80มันก็ยังเล่นได้ไงแต่ไรเดนมันเล่นไม่ได้ไรเดนอย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบอ่ะน่าเกลียดน่าเกลียดก็50 100นึงอ่ะถ้าจะให้ดีก็แบบ70 130บวกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงอัตรา cri นะ และที่พูดมาเนี่ยก็ต้องแนบกับ ER อย่างน้อยสัก200บวกด้วย ถ้าใช้อาวุธประจำตัวเนี่ยก็ต้องทะลุไปเลยนะเป็น ER บวกอาวุธต้องได้ 300% นะก็คือ270นั่นแหละว่าง่ายๆนะแต่โอเคไรเดนมันยังพอใช้นาฬิกาฟื้นพลังงานได้แต่ Xiangling ก็ใช้ได้ไงแล้วสุดท้ายเนี่ย stat ทุกอย่างเนี่ยต้องการหมดเลยนะ ทีเนี้ยค่า EM เนี่ยไรเดนไม่ได้ต้องการเท่า Xiangling หรือ Alhaitham ถ้าเป็นไรเดนสายทั่วไปนะมันก็เลยทำให้เหมือนมันต้องการ ER เยอะมาก cri เยอะมากแต่ว่ามันใช้ EM ไม่ได้เพราะฉะนั้น Artifact ที่มันหลุดเป็น EM มาเนี่ยก็เศร้าอีกก็ใช้ไม่ได้อีก คือสุดท้ายเนี่ยหลายคนก็เลยต้องยอมในการที่ใครใช้ The Carry ของอื่นๆเนี่ย ต้องลดค่าเรียนพลังงานลงมาสักหน่อยเหลือแค่สัก 180% อย่างเงี้ยมันจะได้พอแบบไปโฟกัสลงอย่างอื่นได้นะ ถ้ามีอาวุธประจำตัวก็ต้องปั้นอีกแบบหนึ่งถ้าจะเล่นสาย Hyperbloom ก็ต้องปั้นอีกแบบหนึ่งโอเคแหละข้อดีคือมันเล่นได้หลายสายแต่ว่าความยากในการปั้นของ Raiden Shogun เนี่ยคือการ balance ค่า status ให้มันเข้ากับอาวุธของตัวละครด้วยนั่นเองนะถ้าใครใช้หอกบวก cri อะไรเงี้ย โอ้โหบอกเลยหารีพลังงานกันจ้าละวันนะ ถ้าใครไปใช้หอกที่มันไม่ใช่หอกสายเนี่ยเช่นแบบอะไร Skyward Spine Deathmatch อะไรเงี้ยโอเคได้ cri แต่ว่าก็ต้องมานั่งหารีพลังงานเป็นออฟรองค่อนข้างเยอะมากๆนะ นี่เลยแหละก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยติด loop นรกในดัน emblem ดันนิรันดรที่แท้ true นะ <laughs> ฟาร์ม artifact ให้ไรเดนไม่จบไม่สิ้นตลอดไปตลอดกาลนานเทินนะฮะ นี่แหละก็คือ5อันดับตัวละครที่ปั้นโคตรยากประจำเกม Genshin Impact นั่นเองนะเห็นด้วยหรือเปล่านะคอมเมนต์มาได้ขอแถมอีกนิดนึงนะอีกเซตหนึ่งของตัวละครที่สำหรับผมคือปั้นยากเหมือนกันนะก็คือเซตที่มันต้องใช้เซต Elemental Mastery เยอะๆแบบเต็มตัว เช่น Nahida เป็นต้น Nahida สำหรับผมเป็นปั้นไม่ง่ายนะเพราะต้องการ4ชิ้น Deepwood ที่มันมี EM อ่ะ แล้วไอ้ค่า EM เกมเนี่ยเป็นค่าที่เปอร์เซ็นต์ออก Artifact เป็นออฟหลักมาน้อยมาก แต่ข้อดีคือถ้ามันออกมาแล้วมันก็ออกมาเลยมันก็ไม่ต้องคันออฟลองเยอะใช่ไหมก็เลยไม่ได้ติดอยู่ใน5อันดับนี้เราก็เลยเอาตัวปกติมาหน่อยเพราะว่าได้มาแล้วก็อ่ะก็แค่จัดเต็มไปเลยนะแต่อย่างว่า Nahida มันถ้ามีอันดับที่6อ่ะผมว่าผมให้ Nahida ได้เลยนะเพราะอยากได้ EM ที่ถ้าออฟลองห้อย crit rate crit damage มาด้วยก็ดีไง แล้วก็ไอ้พวกตัวสาย Hyper Bloom อย่างเงี้ย อย่างเช่นชิโนบุหรือไรเดนสาย Hyper Bloom แต่ว่าอันนี้ก็จะง่ายลงมาหน่อยกว่า Nahida เพราะว่าไม่ต้องการคีเลยนะขอแค่ได้ออฟหลักเป็น EM มาจบแล้ว แต่นี่แหละที่มันยากนั่นเองนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูมันจบถึงตอนนี้และอยากดู topic ไหนอีกจาก Lakoi Play ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ย้อนหลังด้วยนะทุกคนเลยนะคลิปนี้น่าจะลงหลังวันสงกรานต์ไปแล้วนะขอให้มีความสุขในปีใหม่ไทยนะปีนี้นั่นเองนะฮะก็ฝากติดตาม Lakoi Play กันยาวๆด้วยนะเราก็เข้าใกล้100,000 sub แล้วปีนี้น่าจะถึงนะฝากด้วยนะ <laughs> ฝากเรียกเพื่อนมากด sub กันนะฮะ วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย